A G.
สวัสดีครับ ผมต้นครับ เจ้าของร้าน Auto Addict ครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้อยู่ที่ Auto Addict ครับ วันนี้ว่างงานก็เลยเอารถมาล้าง ลูกค้าหลายคนที่เข้ามาใช้บริการที่ร้าน Auto Addict เนี่ยชอบถามผมเสมอว่ารถพี่ต้นทำไมเงาจัง รถพี่ต้นทำไมดูสะอาดจัง รถพี่ต้นล้างที่ไหน ล้างเองหรือเปล่า ใช้น้ำยาอะไร เคลือบแก้วหรือเปล่า บอกตรงๆครับ ล้างรถที่ร้านนี้ครับ Unlimited Car Detailing นะครับ ล้างที่ร้านนี้มา ถ้าจำความได้นะ ครั้งแรกที่มาล้างคือปี 2009 อ่ะ ตอนนี้ปี 2023 ล้างรถที่นี่มาแป๊บเดียวนะ 14 ปีแล้วอะครับ คิดดูแล้วกันนะ ตอนนี้โอ้โห เรียกว่าเป็นลูกค้าประจำที่นี่ก็แล้วกัน ล้างเคลือบสีนะครับ เคลือบแก้ว แล้วก็บริการล่าสุดที่ร้านนี้เขาทำเนี่ยก็คือติดฟิล์มกันรอย คือยุคนี้มันเป็นยุคที่ทุกคนเนี่ย wrap ใสกันรอย จริงๆ ไม่ได้มีแค่ wrap ใสนะครับ มี wrap ด้านด้วยนะครับ ที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นเหมือนห้องพักรถที่เขาล้างเสร็จแล้วแล้วก็มาเก็บรายละเอียดนะครับ สมมุติว่าล้างเรียบร้อยปุ๊บมาเก็บรายละเอียดในห้องที่ไม่มีแสงสว่างแบบนี้ มันจะเห็นคราบสกปรกที่มันยังเหลืออยู่อะไรแบบนี้ ซึ่งพวกนี้เขาทำความสะอาดได้ละเอียดทุกซอกทุกมุม ผมบอกเลยนะ หลายๆคนเนี่ยเวลาเห็นรถผมจอดอยู่ที่ร้านแล้วชอบถามว่าทำไมท้องล้อมันสะอาดจัง ร้านนี้ครับล้วงให้ไม่ใช่แค่ท้องล้อนะ ซุ้มล้อท้องล้อรถแต่งอะไรต่างๆเนี่ยคือพี่เขาค่อนข้างเข้าใจเลยครับ เจ้าของร้านชื่อพี่อาร์มครับ ฝากนะครับ ฝากเรียกว่าแนะนำก็แล้วกัน ร้าน Unlimited Car Detailing ครับ ตั้งอยู่ถนนบรมราชชนนีขาเข้านะครับ อยู่ใกล้ๆกับซอยบรมราชชนนี 62/4 เป็นฝั่งขาเข้านะ ถ้าสมมุติว่าเรามองเนี่ยเห็นไหมอยู่ทิศทางเดียวกับร้านผมมาแหละ แต่ว่าจะเป็นช่วงที่ไกลออกมาหน่อยแถวๆช่วงสาย 2 สาย 3 นะครับ ถ้าสังเกตสะพานลอยฟ้าบรมราชชนนีพี่เขาจะอยู่เสาตอม่อต้นที่ 234 นะครับ ร้านผมอยู่ตอม่อ 98 นะครับ ก็เนี่ยรถอันนี้ไม่ใช่รถผมนะ รถผมรอล้างอยู่ทางนู้น วันนี้เอา BM มาล้างนะครับ อยากจะพามาดูด้วยตอนนี้เทสลาก็เห็นกันอยู่ว่าตอนนี้ที่ร้านเนี่ยจะมีเทสลาเข้ามาใช้บริการค่อนข้างเยอะ หลายๆคนที่รับรถใหม่และหาฟิล์มติดนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของฟิล์มโซลาร์การ์ดหลายๆตัว Black Phantom LX Series Zenith IR ฟิล์มหลังคา True View ที่ผมแนะนำอยู่ในหลายๆคลิปก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าร้านผมเนี่ยยังไม่ได้ครอบคลุมการบริการในเรื่องของการติดฟิล์มกันรอย ผมบอกก่อนเลยนะ หลายๆคนที่ไม่เคยใช้เทสลานะครับ อาจจะลืมหรือมองข้ามเรื่องของฟิล์มกันรอย คิดว่าไม่จำเป็น เฮ้ยใช้รถมาไม่เห็นเคยติดเลย ไม่เห็นจะต้องติดเลยเบนซ์ BM ดูนะตะเกียอะผมให้ดูอีกที เบนซ์ BM สังเกตดีๆนะครับเบนซ์ BM เนี่ยรถเนี่ยผมใช้คำว่ารถมันมีกระจังหน้าเห็นไหมครับดูดีๆนะรถมีกระจังหน้าก็มันจะมีกันชนก่อนถูกปะกันชนเสร็จปุ๊บก็จะมีกระจังหน้ากระจังหน้าก็เห็นไหมโลโก้เบนซ์โลโก้ BM ที่เป็นไตคู่อย่างเงี้ย kidney grille นะครับโลโก้เบนซ์แบบนี้และค่อยมีฝากระโปรงใช่ไหมครับกันชนกระจังฝากระโปรงใช่ไหมดูอย่างเงี้ยเห็นไหมนี่รถเราเองรถสปอร์ตของเรานี่คืออะไรกันชนกระจังฝากระโปรงใช่ป่ะดังนั้นคิดว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องติดฟิล์มวะมันไม่จำเป็นมันแพงอ่ะบางคนหลายๆคนคิดว่าติดฟิล์มกันรอยต้องมีเป็นแสนนะครับเพราะทุกคนจะเห็นว่าซูเปอร์คาร์ต่างๆเนี่ยติดกันเป็นแสนที่เห็นตอนนี้แบบพวก ปอร์เช่ใช่ไหมปอร์เช่ติดกันเยอะเฟอร์รารี่ลัมโบเราแค่รถเทสลาเอง2ล้านกว่าบาทต้องติดด้วยเหรอมาดูสิมา ที่อยากจะพามาดูอ่ะก็เพราะว่าคันนี้ครับอันนี้เป็นรถเพื่อนผมละกันเป็นรถเพื่อนผมก็คือเป็น Tesla Model Y Performance นะครับที่เขารับรถมาและนำมาให้ผมติดฟิล์มคันนี้เลือกเป็น Solar Guard Black Phantom รอบคันนะครับแล้วก็หลังคาเป็นฟิล์ม Solar Guard รุ่น True View ที่ผมพูดในหลายๆคลิปว่ามันคือฟิล์มสำหรับหลังคาโดยเฉพาะนะครับคันนี้ติดฟิล์มกระจกฟิล์มหลังคาเสร็จแล้วอยากติดฟิล์มกันรอยผมไม่ได้ทำก็เลยแนะนำส่งมาให้ร้านนี้นะครับร้าน Unlimited Car Detailing เจ้าของร้านชื่อพี่อาร์มนะครับก็คือรถคันสีน้ำเงินเนี่ยที่เอามาให้ผมเปลี่ยนโช้คตะกี้ผมเกริ่นมาแล้วว่ารถโดยทั่วไปเนี่ยหลายๆคนที่ใช้รถมาไม่เคยมีประสบการณ์ในการติดฟิล์มกันรอยเลยเพราะอะไรเพราะรถเนี่ยมันมีกระจังหน้ามีกันชนมีกระจังหน้าแล้วก็มีฝากระโปรงแต่เทสลาเห็นไหมครับนี่คืออะไรนี่คือกันชนกระจังหน้าไปไหนอะกระจังหน้าไม่มีใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเวลาหินมันดีดสมมติคุณขับตามรถบรรทุกหรือไม่ต้องรถบรรทุกหรอกรถธรรมดาก็ตามเนี่ยรถเราขับตามผมเคยไปขับรถเล่นกับเพื่อนอย่างเงี้ยขับตามรถเก๋งทั่วไปหินมันก็ดีดครับแปลว่าอะไรแปลว่าปกติรถมันมีกระจังหน้าฝากระโปรงมันอยู่สูงถูกไหมครับแต่อันเนี้ยกลายเป็นว่าพอกันชนปุ๊บมันไม่มีกระจังแล้วอย่าง BM มันจะมีกระจังลูกไตคู่เห็นไหมครับถ้าลองค่อยๆนึกตามนะตรงนี้เป็นฝากระโปรงเลยแปลว่าฝากระโปรงเป็นจุดที่รับหินเต็มๆครับสมมติหินดีดมาเป้งเข้าเลยรถผมโดนมาแล้วครับก่อนจะมาติดฟิล์มที่นี่นะครับโดนไปก่อนเสียดายมากเลยสีหลุดไปเลยคันนี้เป็นโมเดล Y เป็นรถของรุ่นน้องเลือกติดฟิล์มยี่ห้อ Autoshiel ครับคันนี้เลือกติดเฉพาะในจุดที่เป็นจุดเสี่ยงจุดเสี่ยงที่ผมมองก็คือกันชนหน้านี้แน่นอนละไฟหน้าเห็นไหมครับจุดที่มันอยู่ใกล้กันสมมติหินดีดมามันโดนก่อนเลยกันชนไฟหน้าฝากระโปรงแก้มข้างและที่สำคัญคือกระจกมองข้างชุดนี้หลายๆคนบอกว่าแพงหรือเปล่า 50,000 60,000 ทั้งคันเนี่ยเป็นแสนอ่ะใช่ผมไม่เถียงแต่ถ้าเราเลือกติดแค่ครึ่งหัวเนี่ยถ้าคิดว่ารถเทสลาคือรถใช้งานนะผมมองว่าหลายๆลูกค้าหลายๆท่านคือรถใช้งานเลยอ่ะใช้งานจริงๆจังๆเลยคือจากประสบการณ์คือแต่งน้อยมากโหลดน้อยมากมาเปลี่ยนโช้คเพื่ออยากให้ขับดี นะครับแล้วก็ติดฟิล์มให้ขับสบาย ส่วนมากหลายๆคนไม่ได้เน้นเรื่องความสวยงามเลย คือเน้นเรื่องการใช้งาน เน้นเรื่องการขับสบาย เน้นเรื่องการขับดี ดังนั้นรถคันนี้ต้องไปได้ทุกที่ครับ จะไปตลาดไปตีกอล์ฟไปเที่ยวกลางวันกลางคืนไปต่างจังหวัด หาจุดชาร์จรอได้เลยครับ ใช้ได้ ดังนั้นลุยทุกที่หินต้องมีครับ ชุดนี้นะ แบบนี้ 30,000 บาท ราคาไม่ได้ถึงกับแพง แล้วก็เป็นราคาที่ผมมองว่ามันจับต้องได้นะครับ ย้ำอีกทีนะ กันชนหน้า แก้ม ไฟหน้า ฝากระโปรงหน้า กระจกมองข้าง และไม่พอนะเขายังแถมจุดเสี่ยงต่างๆ เช่น มือเปิดประตูครับชายบันไดที่แบบเวลาเราจะก้าวขึ้นลงเนี่ยขามันจะไปเตะโดนเงี้ยเขาจะแถมชายบันไดให้ด้วย แล้วก็มันจะมีตรงคอนโซลกลางอ่ะที่หลายๆคนชอบเอามือไปวาง เอาของไปวางแบบนี้เห็นพี่เขาแถมให้ด้วยนะครับถ้าสมมุติเราทำชุดนี้และที่สำคัญนะหัวใจหลักเลยเทสลาทำงานด้วยอะไรครับทำงานด้วยจอครับจอกลาง จอกลางเนี่ยคือ head unit เลย เพราะทุกคนเนี่ยขึ้นรถเทสลาไม่มีจอไปไหนไม่ได้เลยถูกไหมฟิล์มกันรอยหน้าจอชุด 30,000 นี่เขาแถมด้วยนะ ชุดนี้เป็น Auto Shield ครับ เห็นเขาบอกผมคร่าวๆนะว่ามันรับประกัน 3 ปี ในระยะเวลา 3 ปีเนี่ยกลับมา service ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย เหมือนเรามาล้างรถฟรีอ่ะเช็คสภาพฟิล์ม ถ้ามันเปิดหรือว่ามันไม่สวยตรงไหนเปลี่ยนครับแก้ไขเปลี่ยนในตลอดระยะเวลา 3 ปี ซึ่งไม่ต้องห่วงเลยร้านนี้เปิดมาเกิน 15 ปีแล้วครับ ไม่ต้องกลัวว่าอีก 2 ปีร้านจะปิดหนีไม่มีทางครับ คันนี้ Auto Shield เหมือนกัน คันนี้ถ้าคุ้นหน้าคุ้นตาคือรถผมเองครับ คันนี้ Auto Shield เกรดที่จะสูงขึ้นมากว่าคันนู้นอีกสักนิดนึง ราคาเฉพาะท่อนหัวรวมไอ้ส่วนที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ย 40,000 30,000 40,000 ดูภายนอกไม่แตกต่างนะ รายละเอียดต้องมาถามที่ร้านครับว่ามันต่างกันยังไง แต่คันนี้เป็นจุดไฮไลท์ที่น่าสนใจคือหลายๆคนคือจะชินครับฟิล์มกันรอยใสเงาใช่ไหมปัจจุบันปีนี้ผมเห็นนะ ผมเริ่มเห็นแล้วว่าฟิล์มแบบด้านเนี่ยมันเริ่มมีเข้ามาให้เห็น มันไม่ใช่ฟิล์มสีด้านนะเพื่อนๆจะรู้สึกว่าสมมติเรามีรถสีขาว อยากไป wrap เทาด้าน ไป wrap แดงด้านน้ำเงินด้านทองด้านใช่ แต่ไม่ใช่คันนี้คือสีรถเขาคือสีน้ำเงิน ซึ่งเทสลาที่เขาบอกว่าเวลาเราซื้อเราต้องกดเพิ่ม 50,000 อ่ะเคยเห็นไหมเวลาเราซื้อรถเทสลาสีที่มาเป็น standard ไม่ต้องเพิ่มเงินก็คือสีดำใช่ไหมครับ น้ำเงินเทาขาวเพิ่ม 50,000 สีแดงแบบนี้เพิ่ม 80,000 คันนี้คือ base รถคือสีน้ำเงินที่เพิ่มเงินมา 50,000 บาทจาก Tesla Thailand มาติดฟิล์มกันรอย แต่ฟิล์มกันรอยที่ติดคันนี้เขาเรียกฟิล์มกันรอยแบบด้านนะครับ เป็นแบบ matte ติดทั้งคัน อันนี้ไม่ได้ติดรวมหลังคานะ ค่าตัวอยู่ประมาณ 95,000 บาท เป็นฟิล์มของ Auto Shield เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าใครอยากแค่ติดให้มันกันรอยจากการใช้งานน่ะคือผมไม่ได้มองแค่มันมีแค่เรื่องหินนะครับ มันอาจจะมีเรื่องของแมลงใช่ไหมว่าเราวิ่งไปจะเจออะไรบ้าง เจอแมลง เจอขี้นก เจอหิน ส่วนพวกนี้มันเป็นส่วนที่เราสามารถติดฟิล์มเพื่อช่วยป้องกันได้ ลืมนะ นี่รถอ่ะคันหนึ่ง2 ล้าน 3 ล้านใช่ป่ะ มือถือเดี๋ยวนี้40,000 50,000 ติดฟิล์มกันรอยครับ ปกติใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยยุคที่เขาเคลือบเซรามิกกันเคลือบแก้วกันเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ที่นี่ให้บริการเรื่องเคลือบเซรามิกเคลือบแก้วเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว แต่เรื่องของฟิล์มกันรอยเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ลองเข้ามาศึกษาหาข้อมูลกันดู เพราะปัจจุบันเนี่ยฟิล์มมันมีหลายยี่ห้อมาก แต่ที่เนี่ยเขาใช้แบรนด์ที่เรียกว่า Autoshiel และ magnuspro ซึ่งเป็นฟิล์มที่นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกาโดยตรงนะครับผม แต่ติดฟิล์มไม่เพียงแค่คุณภาพฟิล์ม คุณภาพของงานติดตั้งก็สำคัญ เพราะว่าเรื่องของการเข้าใจในตัวรถ การประกอบ การรื้อการประกอบ การติด การเข้ามุมอะไรต่างๆ หรือเรื่องที่สำคัญที่หลาย ๆ คนกังวลคือ เฮ้ย คุณเอาคัตเตอร์กรีดที่ตัวรถหรือเปล่า ซึ่งที่เนี่ยไม่มีแน่นอนครับ เพราะว่า 1 เลยเจ้าของร้านใช้รถรุ่นนี้ด้วย 2 เลยเนี่ยฟิล์มทุกคันตัดโดยแบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งมีแบบสำเร็จรูปมาอยู่แล้ว กับทีมงานที่ได้มาตรฐาน 1 คันเนี่ยใช้เวลาเฉลี่ยประมาณ 3 วัน 3 วันนี้แค่ท่อนหัวนะ แสดงว่าความละเอียดของงานติดตั้งเนี่ยรับประกันได้เลยว่า 100%ครับ คันนี้เป็นฟิล์มแบบด้านนะครับ ฟิล์มด้านติดอยู่ในรถสีน้ำเงินเงาธรรมดาออกมามันดูดุขึ้นแบบนี้ มันไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่ฟิล์มเปลี่ยนสีนะ ฟิล์มสีเดิม ดังนั้นเรื่องของการจดทะเบียนรถก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงด้วยเพราะรถมันน้ำเงินเหมือนเดิมถูกไหมครับอ่ะมาดูคันนี้บ้าง คันนี้เจ้าของร้านเขาบอกว่านี่คือเจ้าของรถอยากได้ตัว top เลย จริงๆผมเองก็มีโอกาสเคยได้ใช้นะครับฟิล์มยี่ห้อ magnuspro มันจะรู้สึกได้ถึงความเงางาม ถ่ายในรูปถ่ายในกล้องเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกชัดเจนมาก ถ้าอยากเห็นว่ามันเงางามแล้วมันแตกต่างยังไงเนี่ยอยากให้เข้ามาดูที่ร้านครับ Unlimited Car Detailing นะครับ ร้านอยู่บรมราชชนนีขาเข้าระหว่างซอย 62/4 นะครับ ใกล้ๆกับตลาดสดธนบุรี 2 ตรงข้ามกับโรงพยาบาลธนบุรี 2 นะครับผม คันนี้ท่อนหัวอย่างเดียวนะ 55,000 บาท จาก 30,000 40,000 55,000 ถ้าถามผมนะ ผมดูไม่ออก ความรู้สึกเลยจากใจดูไม่ออกไม่เฟกเลย แต่ถ้าดูกันใกล้ๆ ถ้าจอดเทียบกันแบบนี้ ผมรู้สึกได้ว่ามันแตกต่าง ซึ่งคันนี้เจ้าของรถเลือกสีแดงมาเนี่ยเพิ่มเงินมาแล้ว 80,000 ฟิล์ม 55,000 เฉพาะท่อนหัวผมมองว่าไม่ได้แพงเลยครับโมเดล 3 โมเดล Y ราคาเท่ากันนะครับไม่ได้คิดเพิ่มพี่เขาไม่ได้คิดเพิ่มนะจริงๆแล้วเหมือนโมเดล Y มันจะดูคันใหญ่กว่าด้วยซ้ำแต่ว่าเขาให้ rate ราคาเท่ากันกันชนหน้าไฟหน้าแก้มข้างฝากระโปรงกระจกมองข้างภายในตรงคอนโซลกลางฟิล์มหน้าจอฟิล์มชายบันไดนะครับครบนอกจากฟิล์มกันรอยแล้วงานล้างรถที่นี่เคลือบสีที่นี่เคลือบเซรามิกที่นี่ถ้าใครรู้ว่าผมออกรถ Ford Everest นะ BM M340i Tesla Model 3 3 คันนี้ก็ที่นี่ดูแลหมด รถเกือบทุกคันที่ผมใช้มาก็รู้จักที่นี่มา 14 ปีก็ดูแลที่นี่ตลอดนะครับ เจ้าของร้านชื่อพี่อาร์มครับ เดี๋ยวจะขึ้นเพจร้านให้ดูครับ ชอบแนวไหนจริงๆที่แนะนำเนี่ย แนะนำแค่ท่อนหัวนะ แต่ถ้าใครไม่ได้ติดเรื่องงบเนี่ยจะติดทั้งคันเลยก็ดีนะมันก็รู้สึกว่าเวลาใช้งานแล้วมันสบายใจอ่ะบางคนมีเด็กเล็กเปิดประตูไปโดนอะไรบ้าง หรือว่ามันผมว่ามันก็มีฟิล์มไว้มันก็ช่วยได้ครับ ความหนาของไมครอนฟิล์มต่างๆ แต่ละรุ่นเนี่ยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมาทางร้านได้ ก็หลักๆให้ดูเลยครับ ความเงางาม ความด้าน แล้วก็เรื่องของอันนี้เป็นเรื่องของราคาละกันเป็นช่วยปกป้องนะครับเพราะถ้าสมมุติเราโดนจอดไว้โดนขี้นก โดนยางไม้เนี่ยพวกนี้มันเช็ดออกได้ง่าย ไม่เป็นอันตรายต่อสีรถนะครับ ก็ผมครับต้นเจ้าของร้าน Auto Addict เนี่ยคันนี้สวยไหมอันนี้เราทำเองนะ ล้อผมเองครับ แล้วก็มาใส่ Tein Flex C ของโมเดล 3 แล้วก็โหลดในนี้ proudly to present มาก ๆ นะครับ ก็ฝากด้วยครับ ร้าน Unlimited Car Detailing เจ้าของร้านชื่อพี่อาร์มครับ เดี๋ยวจะขึ้น Facebook ร้านให้ดูนะครับ ก็บอกว่า Auto Addict แนะนำมาเชื่อได้เลยว่ามีส่วนลดแน่นอนครับ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด Subscribe กดติดตาม Auto Addict Thailand Facebook YouTube TikTok ครับ แล้วเดี๋ยวฝากเพจของพี่เขาไว้ด้วยแล้วกัน ใครที่เข้ามาใช้บริการที่นี่นะครับ ไม่ต้องบอกเลยเดี๋ยวพี่ก็ชาร์จไฟให้ด้วยนี่เห็นไหมมีที่ชาร์จให้ด้วย รองรับ EV เจ้าของร้านไม่ได้ใช้แค่ Tesla นะ เจ้าของร้านใช้ Benz C-Class ด้วย ใช้ Volvo ด้วย โอ้สาวกรถไฟฟ้าหลาย ๆ รุ่นนะครับ หรือว่ารถยุโรป หรือแม้แต่รถญี่ปุ่น รถแต่ง Honda ซิ่งมาได้หมดเลยครับ Unlimited Car Detailing ครับ วันนี้ขอบคุณครับ ผมต้นสวัสดีครับ